สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกันยายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับมาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ใบแรกนะครับเป็นไพ่ The High Priestess นะครับ ไพ่ The Emperor Eight of Swords ไพ่ Seven of Cups ใบสุดท้าย King ถือถ้วยนะครับอันนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นความคิดของเขาเนาะ คือในความคิดของเขาอะครับจริงอยู่ว่าบางครั้งเขาอาจจะยังทำอะไรที่มันดูไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์มันอาจจะทำให้คุณวิตกกังวลหรือคิดมากนะครับคิดเยอะอะไรแบบนี้ในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวเขาแต่ในความรู้สึกของเขาเขาอาจจะยังรู้สึกรักและก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่เพราะว่ามีไพ่ The Emperor นะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าคงไม่ทุกคนนะครับเพราะนี่เป็นไพ่รวมเนาะคือไพ่รวมเนี่ยบอกว่ายังไงเขาก็อาจจะยังรู้สึกดีกับคุณอยู่เพราะว่าอิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะนะครับเป็นตำแหน่งมหาจักรเนาะและเป็นตำแหน่งดาวยงยศด้วยทำให้เขาอาจจะดูมีอีโก้บ้างหรือมีความรู้สึกที่อาจจะแบบ คิดหรือทำอะไรบางครั้งมันก็ดูเหมือนเผด็จการเกินไปในเรื่องของความรู้สึกอาจจะยังปากแข็งหรือไม่ค่อยแบบ เขาเรียกไงดีละเหมือนกับไม่ค่อยแบบตรงไปตรงมาจริงๆเขาจะตรงไปตรงมานั่นแหละเพราะว่า The Emperor เนี่ยในตามตำนานไพ่บอกว่ายังไงก็ถือว่าเป็นคนรักจริง มั่นคงต่อความรู้สึกแต่ที่มันดูไม่ชัดเจนมันอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกหรือความคิดที่คุณมีต่อตัวเขาก็ได้หรือมันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับคุณแบบ 100% ก็เป็นไปได้แต่ถามว่ามันมีโอกาสเป็น third party ไหมมีแต่คงเป็นแค่ 20% แต่น้ำหนัก 80% คือเป็นในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจหรือความรู้สึกที่อาจจะแบบ เหมือนมันยังเป็น negative ในเรื่องของความรู้สึกมากกว่านะครับมีไพ่ใบนี้คือ Seven of Cups คือมันมีความรู้สึกแบบหลากหลายในเรื่องของอารมณ์มันไม่สามารถจับต้นชนปลายได้ว่าแบบอันนี้คือใช่อันนี้คือไม่ใช่อันนี้คือแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันร้อยเรียงในลักษณะของความเชื่อมโยงอ่ะไม่ค่อยถูกมันทำให้เขาตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบเต็มที่ในบางครั้งแต่ในตามไพ่อันนี้ตามไพ่นะครับบอกว่าเป็น Emperor ในตาม Emperor ถ้าเกิดขึ้นมายังไงเขาก็รู้สึกว่าเขาอะรักคุณอยู่เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะครับเนาะประมาณนั้นเลยเพราะว่าอิทธิพลของ ดาวอังคารก็อยู่ในภพเรือนปุตตะจริงๆอ่ะอังคารเนี่ยเป็นพินทุบาทนะครับเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่5ของลัคนานะเรียกว่าตำแหน่งพินทุบาทนั่นเองเนาะเพราะว่า มันก็จะทำแล้วเป็นตำแหน่งมหาจักรแต่ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยจะแบ่งเบาความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เขาแอคทีฟกับเราตลอดเวลาแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ชัดเจนกับเราในบางครั้งที่อาจจะทำให้เราดูสับสนได้อันเนี้ยมันเป็นไปในทิศทางแบบนี้ได้คิงถือถ้วยเขายังมีความรู้สึกที่ยังดีกับคุณอยู่นะยังมีความรู้สึกที่แบบ ยังมีความแบบอยากจะ ให้กำลังใจอยากให้มีความรู้สึกที่ดีอยากปลอบประโลมยังมีความรู้สึกบางครั้งก็ยังแคร์คุณอยู่นะ นะครับในสำหรับบางคนก็ยังรู้สึกว่าแคร์กับคุณอยู่นะแต่ก็มีอีกประเภทแหละครับที่แบบ ไม่แคร์นะทำอะไรก็ทำไปมันก็มีอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าไพ่ไม่ได้ตอบทุกอย่างเพราะมันเป็นไพ่โดยรวมนะครับเดี๋ยวหลายคนจะมาคอมเมนต์บอกเขาไม่ได้เห็นดีกับหนูแบบที่พูดอะไรแบบนี้นะครับอันนั้นมันเป็นอันนี้เป็นไพ่ส่วนรวมไม่ใช่ไพ่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ไพ่ส่วนตัวเนาะก็อาจจะตอบไม่ได้ทุกคำถามแบบคุณแต่ไพ่บอกว่าโดยภาพรวมในช่วงเนี้ย มันก็อาจจะยังมีอะไรที่ยังมีความรู้สึกที่ยังคงต้อง ให้เวลาเพราะว่าความสับสนความไม่ชัดเจนมันยังคงอยู่สิ่งที่คุณควรทำคือคุณต้องตั้งสติ นะครับในการตัดสินใจหรือคงจะต้องแบบยืนหยัดในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากขึ้น Eight of Swords เกิดขึ้นคุณอาจจะต้องพยายามแข็งแกร่งที่จะต้องแบบฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคไปให้ได้เพื่อให้ความสำคัญของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะครับมันดีขึ้นหรือมันพัฒนาหรือมันไปต่อให้ได้หรือมันอาจจะต้องเคลียร์ให้ได้นะครับ Eight of Swords บางครั้งมันอาจจะยังพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยแบบเคลียร์ได้อยู่พอสมควรแต่มันคงไม่ง่ายนะครับคงต้องใช้เวลาใช้ความอดทนหน่อยกับการที่จะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้เพื่อให้ความรักของคุณดำรงอยู่ต่อแต่ถ้าเกิดใครมีความรู้สึกว่าแบบ ไม่ไหวอ่ะอยู่ต่อไม่ได้มันอึดอัดมันมีความไม่ชัดเจนมันไม่ใช่ครั้งแรกมันเป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับตัดสินใจได้เลยว่าเราจะเอาแบบไหนเราจะไปทางไหนมันเป็นดวงของคุณคุณมีสิทธิ์เลือกได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดจะถามไพ่ไพ่บอกว่า มันก็ยังพอที่จะแบบอารมณ์อร่วยได้แหละถ้าเกิดเรายังคิดว่าเขายังมีความรู้สึกที่ดีกับเราอยู่อะไรแบบนี้เป็นต้นทีนี้เราไปต่อกันว่าเขารู้สึกยังไงเพิ่มเติมกันบ้างขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ไพ่ใบแรกนะครับ กงล้อแห่งโชคลาภ2ไม้1ถ้วย The Sun แล้วก็เป็นไพ่ Chariot อิทธิพลใต้สำรับนี่ไง10ถ้วยมาแล้ว10ถ้วยมาแล้วอิทธิพลใต้สำรับนะครับโอเคเนาะไพ่บอกว่า ให้คุณอะพยายามหันกลับมารักตัวเองสักนิดหนึ่งไม่ใช่นิดนึงอะก็เยอะเลยแหละนะครับ1ถ้วยนะ รักตัวเองให้มากขึ้นหน่อยเพราะบางทีความรักความสัมพันธ์น่ะถ้ามันจะไปถึง10ถ้วยนะยังไงคุณก็ต้องรู้จักที่จะต้องรักตัวเองก่อนพอการรักตัวเองปุ๊บอะมันจะทำให้เราดูดีมีเสน่ห์มีความชัดเจนได้เพราะมีไพ่ The Sun มาด้วยเห็นไหมครับมีไพ่ The Sun มา ยังไงความรักความสัมพันธ์มันก็อาจจะมีความชัดเจนขึ้นมาได้ขอให้คุณพยายามที่จะต้องแบบเคลียร์พลังงานความรู้สึกในที่เราแบบ ไม่โอเคหรือความเป็น negative ออกไปนะครับสุดท้ายเนี่ยความรักความสัมพันธ์ได้10ถ้วยอ่ะยังไงความรักมันก็ไปต่อได้ถ้าตัวเราเองรู้จักที่จะ healing ตัวเองแล้วรักตัวเองให้มากขึ้นความรักความสัมพันธ์ใดๆมันต้องขึ้นอยู่กับตัวเราเองก่อนเริ่มที่เราก่อนนะครับและถ้ามันมีปัญหาก็ให้จบที่เรา แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น นะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแต่บางคนมันไม่จบที่เราเพราะอะไรเพราะบางครั้งเราจะใจไปผูกติดกับเขามากขึ้นเพราะอะไรเพราะเราอยากเอาแบบ เราอยากทำให้ความรักมันดีขึ้นแต่บางครั้งอ่ะ การที่เราอยากจะทำให้ความรักดีขึ้นเราต้องควบคู่กับสติต้องคู่กับความรู้สึกและก็ความเป็นคู่ของเราด้วย ไม่ใช่ว่าแบบเราอาจจะจับ หมายถึงว่าเราอาจจะแบบว่าจับต้นชนปลายผิดตั้งแต่แรกเหมือนติดกระดุมผิดเม็ดแรกอ่ะคุณผิดไปตั้งแต่แรกมันจะไม่มีทางติดกระดุมถูกต้องเลยถูกไหมครับผิดเม็ดแรกเม็ดอื่นๆจะผิดไปหมดเลยเพราะอะไรเพราะเราเลือกคนผิดตั้งแต่แรกอันเนี้ยโทษใครไม่ได้โทษไพ่ไม่ได้โทษ ดวงชะตาก็ไม่ได้เพราะเราเลือกเขาในวันนั้นบางครั้งมันก็คือผลกรรมที่เราต้องรับในวันนี้อันนี้ไม่ได้อยากมา discredit มาหรือมาโทษคุณนะแต่แค่ชี้ให้เห็นว่าบางครั้งนะครับปัญหามันอาจจะเกิดจากการที่เราเลือกคนผิดตั้งแต่แรกแล้วถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดฉันทำผิดตั้งแต่แรกฉันต้องทำยังไง แล้วเวลาติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกคุณต้องทำยังไงครับ แก้ใหม่หมดเลย คุณก็ต้องเริ่มต้นใหม่ในการที่เราจะต้องกลับมารักตัวเองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วค่อยๆสานสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ไปอีกนะครับมันถึงจะมีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนาเป็น10ถ้วยอย่างที่คุณต้องการมันอาจจะช้าเพราะคุณต้องมาเริ่มต้นใหม่เหมือนคนแบบเริ่มต้นใหม่เลยอะ แบบนั้นเป็นต้นถามว่ามันเสียเวลาไหมเสียเวลาไหมตอบได้นะครับอยู่ที่ตัวเรา ถ้าคิดว่าเสียเวลามันไม่คุ้มก็อย่าทำแต่ถ้าคิดว่ามันคุ้มที่เราจะเริ่มต้นใหม่แล้วมันจะดีขึ้น มันก็ควรทำถูกไหมครับ มันไม่มีใครแบบ ผิดแล้วมันจะต้องแบบ ยังไงดีล่ะมันไม่มีใครหรอกที่ผิดพลาดแล้วมันจะมีโอกาสมาให้เราได้เสมอ มันขึ้นอยู่กับว่า ตัวเราเองนะครับ มีรู้ตัวไวหรือเร็วแค่ไหนอ่ะเหมือนเราเดินไปประมาณเป็น เราแบบใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วอ่ะ แล้วเราเพิ่งรู้ตัวโอ้อันนี้สายไปแล้วช้าไปมากเลยแต่ถ้าเราแบบเพิ่งเดินไปได้แค่3 ก้าว 5 ก้าว 10 ก้าวแล้วเรารู้ตัว อันนี้เราหันหลังกลับได้เร็วขึ้นถูกไหมครับ ไม่ใช่ไปแบบโอ้โหเป็นถึงดาวอังคารแล้วเพิ่งรู้ตัวอันเนี้ยมันก็สายเกินไปเนาะมันก็คือตอบไม่ได้อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังว่า ความรักความสัมพันธ์บางครั้ง มันก็ ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้ตัวเร็วแค่ไหนนะครับแบบนั้นเป็นต้น ไพ่บอกว่าอาจจะต้องแบบรอดูสถานการณ์ไปก่อนจาก2ไม้ถ้าเกิดใครยังเช็คชัวร์ไม่ได้เพราะว่าความรักความสัมพันธ์บางครั้งเรายัง เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวยังมีความรู้สึกในเรื่องของความรู้สึกที่มันยังแบบติดค้างในใจอยู่กับความรู้สึกในสิ่งต่างๆอะไรแบบเนี้ยให้เราพยายามดาวตัวเองแล้วรักตัวเองอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งความ รักความสัมพันธ์อาจจะดูชัดเจนขึ้นสำหรับใครที่รู้สึกว่าเรานิ่งแล้วเรา control ได้หลายๆอย่างดีขึ้นเราจะสามารถจับต้นชนปลายได้ดีขึ้นเพราะบางครั้งเนี่ยสาเหตุที่เราจับต้นชนปลายไม่ได้เพราะเราอาจจะคิดมากเกินไปนะครับแบบนี้เป็นต้นไพ่ The Emperor มายังไงอ่ะเขาบอกว่าไพ่อ่ะ เขาบอกว่าเขาอาจจะยังรักเรา กับความรู้สึกที่เป็นตัวเราจริงๆอยู่แต่ในบางครั้งอ่ะมันอาจจะเป็นความสับสนหรือเป็นความแบบใช้อารมณ์มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันดูไม่สามารถลงรอยกันได้นะครับหรือบางครั้งเรากับเขาอ่ะไม่ได้พูดกันแต่คิดเอาเองมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์เกิดความสับสนแต่ถ้าเกิดเราลองรักตัวเองลองเงียบลองอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งบางครั้งมันอาจจะมี reaction บางอย่างกับเขาคนนั้นที่ดีขึ้นก็ได้นะเพราะเขาไม่มีแรงกดดันจากเรา มันอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นไปได้หรือนะครับรับจบที่เราแล้วเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่สายนะครับทุกอย่างมันมีการเริ่มต้น เจ็บที่เรา มันก็รู้สึกว่าเบาที่สุด เนาะประมาณนั้นเจ็บที่เราเบาที่สุดเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราถ้าเราอาจจะเอาความสุขของเราเราก็ต้องเจ็บที่เราเบาที่สุด เราเริ่มต้นใหม่น่าจะดีกว่านะครับความสัมพันธ์มันน่าจะโอเคกว่าแต่ยังไงแล้วอ่ะไพ่ก็บอกว่าเขาก็ยังรักและเป็นความรู้สึกที่ดีกับเราถ้าเราเอาแบบเขาเรียกอะไรดีล่ะเหมือนกับความ negative หรือ toxic ต่างๆออกไปทุกอย่างก็น่าจะยังพอที่จะไปต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังไปต่อได้มีไพ่ใบนี้คือกงล้อแห่งโชคชะตาความรักความสัมพันธ์อาจจะยังคง กลับมานะครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะปรับและแก้ไขปัญหาในบางสิ่งบางอย่างได้ดีขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ก็โอเคประมาณนี้เพราะว่ายังไงความรักความสัมพันธ์มันก็ยังคงต้องเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วมันจะค่อยๆแบบคลี่คลายและก็ชัดเจนขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับกด Support กับช่องของเราด้วยนะครับส่วนใครต้องการติดต่อดูดวงแม่นยำและเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ